สวัสดีจ้าแฟนๆเจ๊ดำทุกคนนะจ๊ะ เจอกันเช่นเคยเป็นประจำทุกวันนะกับการวิเคราะห์ฟุตบอลแบบเจเจใน OKJdum นั่นเองนะจ๊ะ
Okay.
วันนี้ฟุตบอลนอร์เวย์
OKJdum สนับสนุนโดย ไลน์ แอด แอท เอ เอ็ม บี แม็กซ์ สนใจร่วมสนุก แอดเลยที่ แอท เอ เอ็ม บี แม็กซ์
ค่ำคืนวันอาทิตย์นะพวกแกนะห้าทุ่มตรงอันดับสี่สตรอมก็อตเซตเปิดบ้านพบจ่าฝูงลีลสตรอมนะสตรอมก็อตเซตชนะสองเสมอหนึ่งแพ้สองจากห้านัดหลังสุดก็ฟอร์มไม่ดีเท่าไหร่ส่วนลีลสตรอมเนี่ยชนะสามเสมอหนึ่งแพ้หนึ่งดีกว่าเล็กๆแต่ว่า head to head เนี่ยห้าเกมล่าสุดเจ๊ดำไปหามาให้เนี่ยลีลสตรอมชนะได้สามเสมอหนึ่งและแพ้สตรอมก็อตเซตแค่เกมเดียวจากห้านัดหลังสุดเพราะนั้น head to head ดีกว่าฟอร์มหลังดีกว่านิดหนึ่งนะแล้วเป็นจ่าฝูงอยู่ด้วยสำหรับทีมเยือนลีลสตรอมอ่ะดูเจ้าถิ่นสตรอมก็อตเซตวันนี้อาลิลิปเซนนะตรงกลางเป็นเฮอร์แมนสเตนเกิลและกองหน้าเฟร็ดฟรายเดย์นะจ๊ะส่วนลีลสตรอมนะแนวรับมีเอสเซนกานาร์ดมิดฟิลด์เป็นแมกนุสคนุเซนและศูนย์หน้าอย่างเอกอร์อาดัมส์นั่นเองนะคู่นี้เสมอไหนเสมอกันโอ้เจ๊ดำมองว่าโอกาสเสมอก็มีอยู่เหมือนกันแต่ถ้าจะมีทีมไหนเป็นทีมชนะเจ๊ดำมองว่าลีลสตรอมทีมเยือนดูดีกว่าเว้ยพวกแก
Okay. Okay.
ประตูเดียวเพียงพอวันนี้บุกมาไม่น่าถึงแพ้เต็มที่ก็เสมอแล้วก็ลุ้นหนึ่งเมล็ดเด็ดดวงใจเพียงพอเนาะลีลสตรอม
Okay.
โอเค ฝากไว้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์คลิปนี้นะจ๊ะแฟนเพจเจ๊ดำ YouTube OKJdum วิเคราะห์บอลล้วนๆเลย Subscribe สั่นกระดิ่งให้ด้วยเนาะ TikTok เจ๊ดำ Official Follow ได้เลยแล้วก็ ไลน์ แอดก็แอดมาได้นะอีหอยหลอดนะที่แอดเจ๊ดำ Official นั่นเองนะจ๊ะเอาวันนี้มีความสุขสนุกกับฟุตบอลเหมือนทุกวันกันแล้วกัน OKJdum มาใหม่วันพรุ่งนี้สวัสดีจ้า